ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนลงForge นะครับ แล้วก็พร้อม mod One Piece นะครับเวอร์ชัน1.14.4 นะ ก็ มาดูกันนะครับขั้นตอนแรกนะ ให้โหลด Forge ก่อนเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์ไป Forge Minecraft นะครับก็จะเจอเลย นะเข้าไปเว็บแรก ผมจะเอาเป็นเวอร์ชัน1.14.4 นะครับ เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กด install ไป รอ นะครับตรงนี้รอไปนี่นะรอ นะครับโอเค นะกด skip ไป นะForge นะครับเซฟผมเซฟไว้ที่ desktop นะ ปึ้ง โอเค นะครับ นะถ้าได้ไฟล์แบบนี้มาก็ คลิกขวานะครับ Open with นะครับ Java นะครับถ้าเป็น Java ก็คลิกเข้าไปเลยนะไม่ต้องทำแบบผมนะครับ โอเคกดโอเคไป รอนะครับ รอให้มันครบ100 60แล้ว70แล้ว โอเคนะก็เสร็จสิ้นนะครับการลง Forge นะถ้ามัน โอเคถ้ามันขึ้นแบบเมื่อกี้ก็คือได้แล้วนะแล้วก็ขึ้นมาแล้ว Forge นะครับ แล้วเราก็ run ตัวเกมหนึ่งทีนะครับ run ตัวเกมไปหนึ่งทีนะครับ แนะนำนะครับ ให้ run ตัวเกมก่อนหนึ่งรอบนะแล้วค่อยไปหา mod มาลงนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับความชัวร์ <laughs> รอบที่ผมสอนOptiFine ผมไม่ได้ run นะครับแต่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่แนะนำให้ run ดีกว่านะครับ ของผมจอมเล็กไม่ใช่ช่างมันนะครับ กด F11 มา เอาแค่นี้พอ กดไปที่ mod นะนี่มาละ mod นะครับมาแล้วนะ นี่นะครับมาละ ID เถื่อนก็ทำได้นะทำเหมือนกันเลยนะครับถ้าเป็น ID เถื่อนนะ โอเค ต่อไปก็ เอา mod One Piece นะครับนี่นะครับ One Piece โอเคกดไปที่ไฟล์นะ สอนโหลดเลยนะครับลิงก์อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็นี่นะครับเวอร์ชัน1.14 นะจุด4ด้วย กดไป นะครับรอ5วินะ โอเค โอเคครับ ผมจะเลือกวิธีเดสก์ท็อปเหมือนกันนะครับ save โอเค ก็ได้ไฟล์ mod มาแล้ว ก็พิมพ์ตามผมนะครับ %APPDATA นะครับ enter ไป หา Minecraft นะครับผม นี่มาแล้วคำว่า mod นะครับ ถ้าไม่มีก็อันนี้เลยนะ สร้างขึ้นมาเลยนะครับ นะลากเข้ามาใส่นะครับ เสร็จแล้วครับ รันเกมอีกหนึ่งทีนะครับ ง่ายๆนะ ดูใครไม่ทันก็ย้อนไปดูได้นะครับ Forge นี่มันจะโหลดอย่างนี้ทุกรอบเลยนะครับ ก็รอมันนิดนึงนะ โอเค รอ อะไร เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนิดนึงนะ คร่าวๆนะครับ ว่ามันได้ไหม มันเป็นยังไงนะ โอเค ผมไม่เอาจอใหญ่นะ ก็ตั้งเอาเองนะครับ โอเค นี่ ผมลองไปแล้วหน่อยนึงนะครับ ก่อนมาอัดนี่แหละ โอเค มา จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมตั้งครีเอทีฟก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแตก ครีเอทีฟ โอเค นี่นะ มอดก็จะมาแล้วนะครับ นี่นะ เต็มเลยนะครับ ก็ไปลองใช้กันดูนะครับ มันก็จะมีเข้าถ้าเข้าเกมใหม่มันจะมีให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเป็นอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงสอนลงมอดนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย
I think I'm falling for you.